แล้วหรือประเทศมหาอำนาจอย่างเดียวเท่านั้น การมองไปข้างๆนั้นก็คือการมองไปในกลุ่มประเทศ Global South ทำอย่างไรที่เราควรจะต้องกำหนดบทบาทตัวเองให้เรากลับกลายมาเป็นผู้นำครับ ผู้นำในการทำให้เกิด South to South Cooperation หรือความร่วมไม้ร่วมมือระหว่างประเทศที่กำลังพัฒนาด้วยกันเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคอาเซียน วิธีการเดินเกมทั้ง 5 ด้านนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนจาก rule taker ไปเป็น rule shaper การทำให้ประเทศไทยเป็น friendshoring place ความกล้าหาญในการเข้าไปยื่นเงื่อนไขในการเจรจาต่อรองกับประเทศมหาอำนาจอย่างสร้างสรรค์ การยกระดับมาตรฐานประเทศไทยอย่างเช่นการเข้าร่วมกลุ่ม OECD รวมถึงการถือบทบาทนำของประเทศไทย เพื่อสร้างความร่วมไม้ร่วมมือในกลุ่มระหว่างประเทศกำลังพัฒนาหรือ South to South Cooperation เป็นสิ่งที่พวกเราสามารถลงมือทำได้ทันทีตั้งแต่วันนี้ในฐานะประเทศ Middle Power สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ครับ ไม่ว่าเราจะเลือกเดินเกมอย่างไร เราต้องใช้การพูดที่ยึดหลักการ เพื่อทำให้ทุกๆการตัดสินใจของพวกเราต่อจากนี้ จะไม่สามารถถูกต่อว่าได้ว่าประเทศไทยกำลังเข้าข้างประเทศมหาอำนาจประเทศใดประเทศหนึ่ง ท่านประธานครับ ทั้งหมดที่ผมได้อภิปรายมาเมื่อสักครู่นี้ เพื่ออยากเน้นย้ำให้รัฐบาลตระหนักอีกหนึ่งครั้งครับ ให้ท่านถามคำถามกับตัวเองว่า ที่ผ่านมาท่านได้สื่อสารสิ่งต่างๆ เหล่านี้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างชัดเจนและดีเพียงพอหรือยัง ว่าการเจรจาที่ท่านไปเจรจากับสหรัฐอเมริกานั้น มีใครได้รับผลกระทบบ้าง และพวกเขาเหล่านั้นจะเตรียมตัวในการรับมืออย่างไร